ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอควันนี้อยู่กับคอนเทนต์นะคะ
ชวนเธอมารี
ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอนิเมะนะคะ
ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน
อี พี ที่
หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองห้า หนึ่งสองหก
ใช่ อุ๊ยกำลังสนุกเลยนะคะ
ครับผม เออโคตรเข้มข้นตอนนี้
ตอนนี้คือถังซานมาถึงสำนักห้าวเทียนแล้ว
เออ
แล้วก็กำลังจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่เหมือนกับเขาจะประกาศต่อหน้าผู้อาวุโสเนาะว่า
ใช่ ใช่
ให้จะให้คนนี้เป็นผู้สืบทอดหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคนนะคิดไว้อยู่แล้วว่าจะต้องโดนต่อต้าน
ใช่ อืม เหมือนจะประกาศว่า
อ่า
มีถังซานเข้ามาเป็นลูกศิษย์มั้งจะได้การรับการยอมรับหรือเปล่า
เป็น เออเออ
อะไรประมาณนั้น
ใช่เออ อาจจะประมาณนั้นแล้วเมื่อกี้ก็มีเหมือนกับปรากฏตัวขึ้นมาแล้วผู้อาวุโส
เออ ผู้เฒ่า อืม
ยังผู้เฒ่า
<chuckles> โอเค
เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ ดูกันต่อเลยค่ะ
ครับ
แรงกดดันแรงยิ่งกว่าท่านลุง ข้าแทบทนไม่ไหวแล้ว
ยิ่งกว่าท่านลุง ตัวก็ห้าคนอะเนาะ
อืม
ก็ยังไม่แก่
เออ
เขตแดนเทพสังหารเหรอ
ใช่ครับ
อืม สืบทอดพรสวรรค์ชั่วช้าเหมือนถังเฮ่าพ่อเจ้าจริงๆมีพรสวรรค์แล้วดียังไง
อ้าว อีกแล้ว
หากมีถังเฮ่าอีกคนโผล่มาคนได้ล่มสลายกันพอดีเด็กทรพียังไม่คุกเข่าอีก
ถังซานกลับสำนักครานี้ยินดีรับโทษแทนท่านพ่อจะช่วยฟื้นฟูสำนักอย่างเต็มที่เจ้าสำนักและผู้อาวุโสโปรดยอมรับการกลับมาของข้า
น่าขันมองดูทุกการกระทำของพ่อเจ้า อย่าคิดฝันจะได้กลับสำนักอีกอีกอย่างเจ้าเป็นเนรมนุษย์ที่เกิดจากเขาและนางสัตว์วิญญาณชั่วช้า
อ้าว
น้องเจ็ดระวังกิริยาด้วย
ท่านว่าใครเป็นเดนมนุษย์
เออ
ก็เจ้ายังไงล่ะหากไม่ใช่เพราะถังเฮ่าลูกชายของข้าคงไม่ถูกสำนักวิญญาณยุทธลอบทำร้ายจนตาย
เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ แย่แล้วสิ
ถังเฮ่าเป็นคนมุทะลุตั้งแต่เด็กไม่เคยสนใจความปลอดภัยของตระกูลเลยแม้แต่นิดเดียว
พวกชอบหาเรื่องใส่ตัว
เหลวไหลพี่เฮาไม่ใช่คนแบบนั้น
ไม่เหมาะจะเป็นศิษย์สำนักเฮ่าเทียน
ต้องไล่เขาออกจากสำนักถังถึงจะปกป้องทุกคนได้
นั่นสิพวกเราไปหาเรื่องสำนักวิญญาณยุทธได้ที่ไหนกัน
อ๋อ อันนี้คือก่อนที่พ่อจะมีเรื่องอีกใช่ไหมเนี่ยคือตอนพ่อเป็นเด็กเหรอก็คือแบบ
ไม่ น่าตอนพ่อมีเรื่องแล้วแหละ
อ๋อมีเรื่องแล้วนึกว่าแบบไม่ชอบตั้งแต่เด็ก
ต้องไล่ถังเฮาออกไปซะ
คนนี้คือแกนนำในการไล่
อืม
ไล่ออกจากสำนัก
ใช่
ไม่ ไม่นะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไม่
พ่อของพ่อพระเอก
ปู่เหรอ
อืม ปู่
ปู่ก็เลยเครียดอย่างนี้เหรอ
อืม อืม เจอถังซานสั่งสอน
เขาจะกล้าลงมือกับผู้อาวุโสเชียวเหรอ
ใช่มันมีวิธีพูดของน้องอยู่
ขออภัยผู้อาวุโสเจ็ด ความผิดของท่านพ่อข้าขอโทษแทนเขาด้วยแต่ศัตรูที่แท้จริงของท่านคงเป็นสำนักวิญญาณยุทธไม่ใช่เราสองคนพ่อลูกท่านพ่อมีความผิดทำให้สำนักเดือดร้อนข้าจะชดเชยให้ท่าน แต่ว่าคำพูดที่ท่านดูถูกท่านแม่ก่อนหน้านี้ข้าจำเป็นต้องทวงความเป็นธรรม
เออ
ท่านผู้อาวุโสเจ็ดข้าขอท้าประลองกับท่านตัวตายก็ไม่กล่าวโทษ
เออ
ข้าให้เจ้าสองคำเข้มแข็ง
หืมอ่ะเฮ้ถังซานบ้าไปแล้วเหรอ
ก็แค่เด็กน้อยกูควรมาท้าข้าด้วยเหรอ
ดูท่าพี่ใหญ่ใช้โอกาสนี้ทดสอบถังซานสินะ
ท่านไม่กล้าเหรอครับ
ไอ้หมอนี่
เออ
คนหนุ่มย่อมมีความทะนงได้แต่ก็ไม่ควรอวดดี เจ้าเหยียดหยามข้าสำนักไม่มีวันเลิกราแค่นี้แน่ถังหูอยู่ไหน
ท่านอารอง
เจ้าแลกเปลี่ยนความรู้กับเขาทีสิถึงสำนักเฮาเทียนจะอยู่อย่างสันโดษแต่ก็ใช่ว่าจะปล่อยให้ใครก็ได้จะมายั่วยุ
ถังซานระวังด้วยถึงข้าเป็นคนที่แข็งแกร่งสุดแต่ความสามารถของถังหูไม่ด้อยไปกว่าข้า
อืม
อ๋อพี่คนนี้เก่ง
ท่านผู้อาวุโสหากข้าชนะพอจะมีสิทธิ์ประลองกับท่านได้หรือไม่
โอ้ไม่จบ
เออ มึงเอาสิ
ได้
ถังหูถ้าเจ้าแพ้ ข้าจะกักบริเวณเจ้าหนึ่งปี
เอาดิ เตรียมตัวแตกเลย
ถังหูจักรพรรดิวิญญาณสายโจมตีระดับหกสิบสี่เชิญ
โอ้หกสิบสี่
ถังซานราชาวิญญาณสายควบคุมระดับห้าสิบเก้าเชิญ
อ๋อ
ฮะ
แค่ห้าสิบเก้าเองเนี่ยนะ
เราดูก่อนเขามีเขามี prop เยอะนะห้าสิบเก้า
ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงอย่ามาอวดดีกับผู้อาวุโส
ตอนนั้นถังเฮาก็ถูกขนานนามเป็นอัจฉริยะที่หายากในรอบร้อยปีของสำนักเฮาเทียนลูกชายเขากลับดูโดดเด่นยิ่งกว่า
ใช่
เริ่มได้
ถังหูมีวงแหวนวิญญาณมากกว่าถังซาน
อยากให้คนนี้โดน
ข้าไม่เชื่อว่าแค่มีเขตแดนเทพสังหารแล้วจะทดแทนความต่างได้
พูดไม่ดีอ่ะ อ่าค้อนเจอค้อน เออเพิ่งเห็นคนกับค้อนมาเจอกันวะค้อนกับค้อนมาเจอกันอ่ะ
เห็นว่าวงวิญญาณหมื่นเห็นปะ สังเกตปะ
<laughs>
ทำไมถึงเป็นวิญญาณยุทธขยะอย่างย่างเงินคราม
อ้าวไม่รู้ว่าแม่เขาเป็นใคร
ขัน
ไม่รู้เลยว่าเป็นวิญญาณยุทธคู่
ของเขาไม่ใช่ค้อนเฮาเทียนยังเพ้อเจ้อจะเข้าสำนักอีก
อ่ามันไม่ได้โชว์คน
หากข้าเดาไม่ผิดแล้วก็เขาคงเป็นคนที่มีวิญญาณยุทธคู่
ถูกต้องวิญญาณยุทธคู่ที่หายากในหลายร้อยปี
วิญญาณยุทธคู่บวกกับเขตแดนเทพสังหารเขาย่อมมีสิทธิ์โอหังได้อยู่แล้ว
แต่จะไปต่อหรอ
ระวังด้วยแล้วกัน
คนนั้นก็มีหมื่นปี
ขังยากกันครับ
แต่
เร็วขนาดนี้เลย
โอ้โหโคตรอลังอ่ะ
สวยมาก อะไรอ่ะเข็มเหรอ
ใช่
ดาบ
ทักษะวิญญาณที่สามพยัคฆ์พยศยอด การโจมตีนี้หนักถึง สองพัน กว่าจินกลับทำลายเจ้าของเล่มนี้ไม่ได้
พลังวิญญาณของเขาสูงกว่าข้าเขาใช้แค่ทักษะวิญญาณที่สามทะลวงกรงขังได้เมื่อไหร่อยู่ที่เวลาแล้ว เจ้าลองดูก็แล้วกัน
กรงขัง โว้ อลังเกิน
มันอะไร
เปลี่ยนแปลงตามสีของวิญญาณยุทธทำให้เห็นได้ชัดว่าพลังกำลังเพิ่มขึ้นเขตแดนพรสวรรค์ทำให้เกิดวิญญาณยุทธแปรผันเหรอ
ไม่นี่ไม่ใช่วิญญาณยุทธแปรผันเสี่ยวซานในเมื่อได้สืบทอดจักรพรรดิเงินครามจากอาอินย่อมสืบทอดจักรพรรดิเงินครามกลายเป็นจักรพรรดิที่พิเศษ
ทักษะวิญญาณที่ห้า
แรงกดดันน่ากลัวแบบนี้ทำให้ข้าต้องใช้ทักษะวิญญาณนี่ทักษะวิญญาณที่ห้า คนและขอนรวมเป็นหนึ่ง เฮ้ย
โอ้โห
อันนี้น้องยังไม่ได้ใช้ค้อนเลย
ใช่
ใช้แค่หน้ามันค่ะ
ทักษะวิญญาณที่ห้าของถังซานใช้เวลาลงพลังนานนะแต่ในเมื่อใช้เวลาขนาดนี้ ทำไมถึงยังใช้ล่ะ
มีเพียงสองเหตุผลที่เป็นไปได้หนึ่งคือท่านี้มีอานุภาพมหาศาลต่อให้ต่อกรต่อหน้าคู่ต่อสู้ก็สามารถพลิกสถานการณ์ได้ส่วนข้อที่สอง
อยากให้ใช้พลังให้ลดเหรอ หลอกล่อ
มันจบแล้วล่ะวิถีขอนวายุสมบัติบัดบน เฮ้ย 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 ไม่ได้เติบโตมากับสำนักจริงๆด้วยเวลาแบบนี้ยังกล้าสู้ซึ่งหน้าอีก
ทักษะวิญญาณที่สองปรสิต
เออ
ส่วนข้อที่สอง คือเขาตั้งใจรวบรวมพลังเพื่อถ่วงเวลาให้ศัตรูคิดว่านั่นคือข้อบกพร่อง
ให้ศัตรูเข้ามาโจมตีเงี้ยเหรอแบบเผยจุดอ่อนอะไรเงี้ยเข้ามาโจมตี อ้าวเรียบร้อย เตะ เต็มดอก
ยังไม่ได้ใช้ค้อนเลย
เออ
หนูจะไม่โชว์ค้อนเลยเหรอลูกเขาจะไม่เชื่อนะว่าอยู่ในสำนักนี้
แพ้ไหมยอมไหม
ข้าต้องชนะการประลองนี้ให้ได้
ก็สงสารเขาอยู่นะเขาจะโดนกักบริเวณปีหนึ่งถ้าไม่ชนะ
โอ้โฮ
อุ้ยรับมือรับเอามือรับคอเลยเหรอ
ใช่ ใช่ มือนั้นน่ะ มือขาวอะ
มีพิษอะนะ
หัตถ์ อะไรนะ หัตถ์หยกอะ
อ๋อ
รับได้หมดอะ หัตถ์หยก เออ
ทักษะวิญญาณที่หก
ทักษะวิญญาณที่สามโซ่ตรวนใยแมงมุม
โอ้โฮ
ทักษะอื่นๆของข้าไม่ต้องรวบรวมพลังแล้ว
โอ้โฮ
เป็นไปได้ยังไงจากความสามารถของถังหูเขายังมีพลังมากพอหลุดการควบคุมนี้ได้นี่
ที่จริงสิ่งที่ทำให้ถังหูต้านทานไม่ได้ก็คือ เจ้าหนุ่มถังซานจะระวังให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยทุกครั้งพิษที่แทรกซึมทีละเล็กทีละน้อยแบบนี้ทำให้สังเกตได้ยาก
อืม ไม่รู้ตัว แตก วะ
อะไรอ่ะ
ดาบ
เฮ้ยน้องมีดาบได้ไงอ่ะ
ทวนน่ะ
อันนี้กระดูกวิญญาณแม่น่ะเหรอเป็นเหมือนลายของแม่อะ
ไม่แน่ใจ เออ โหดจัด
ทักษะวิญญาณที่เก้า หอกราชาเงินคราม
หอกราชาเงินครามของแม่ไงราชาเงิน
แยะไม่ออก
ทักษะที่เก้า
ข้าได้แค่ยอมรับการโจมตีแล้วล่ะ
เก้า เลยนะเธอ
ไม่เคยเห็นเลยอะ
โหดจัด
ไม่เคยเห็นเลยเนาะอันเนี้ย
อืม
โอ้
เขาไม่ทำเราหรอก
ทักษะวิญญาณที่เก้าโหดจัดเลย
ฮะ
ที่ เก้าเลยเหรอ
อืม
เออ
อืม
ลืมยิ้มเลยเหรอ
เอาสิ ขนาดค้อนยังไม่โตนั่นน่ะ
อานุภาพของข้านี่รุนแรงมากจริงๆถ้าเป็นข้าจะรับการโจมตีนี้ได้หรือเปล่านะ
ข้าแพ้แล้ว
เจ้าออกมือแล้ว
เอาสิ
มาลงมาผู้อาวุโส
ลงมาสิ
ไม่ทราบว่าตอนนี้ข้าจะขอประลองกับผู้อาวุโสเจ็ดได้หรือยัง
ชอบวะ
เออ
แรงไม่หมด
อืม ไม่ว่าจะใช้ทักษะวิญญาณยุทธใด ข้าจะใช้ความสามารถเพียงสามส่วน
พลังของข้าผลาญได้น้อยกว่าที่คิดและข้าจะใช้กระดูกวิญญาณท่านโปรดใช้เพิ่มอีกหนึ่งส่วนเถอะครับ
เออ
เออ
ฮะกระดูกวิญญาณเหรอ
กระดูกวิญญาณเหรอ
ไม่จำเป็น
หากท่านคิดว่าข้าเอาเปรียบ งั้นข้าขอเลือกสถานที่ประลองเองว่ายังไง
ได้
เช่
บนสะพานโซ่หน้าสำนัก
อย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โฮ
ผู้อาวุโสเจ็ด หากการประลองครั้งนี้ท่านแพ้ขอให้ท่านถอนคำดูถูกท่านแม่ของข้าด้วย
เออ
และยอมรับข้ากลับเข้าสำนักว่ายังไง
และถ้าหากเจ้าแพ้จะต้องเป็นนักโทษของสำนักเข้าเทียน ถูกขังอยู่ที่นี่ตลอดไป
ร่างน่ากลัวมาก
ผู้อาวุโสเจ็ด นี่ไม่ใช่เรื่องที่ท่านจะตัดสินได้
งั้นเจ้าสำนักคิดว่าควรทำยังไง
ถ้าหากการประลองนี้ถังซานชนะข้าหวังว่าทุกคนจะไม่ขัดขวางอีกแต่ถ้าเขาแพ้
ว่ายังไง
ก็ให้เขาไปจากสำนักห้ามใช้ค้อนเห้าเทียนตลอดชีวิต
เออ
ง่ายๆแบบนี้น่ะเหรอ
หากขังเขาไว้ที่นี่ตลอดชีวิตเกรงว่าชีวิตเขาคงหยุดอยู่แค่นี้อัจฉริยะมากพรสวรรค์ต้องตกต่ำทุกคนอยากเห็นแบบนี้เหรอ ไม่ว่ายังไงกายเขาก็ยังมีเลือดของสำนักเข้าเทียนไหลเวียนอยู่เป็นเรื่องที่ใครก็เปลี่ยนไม่ได้
ยึดตามคำพูดของเจ้าสำนักหากการประลองนี้ถังซานเอาชนะน้องเจ็ดได้ข้ายังมีข้อเรียกร้องพิเศษสามข้อแน่นอน
อะไรอีก
สามข้อเรียกร้องนี้จะเอ่ยเมื่อเขาได้เข้าสำนักแล้วจะตอบรับหรือไม่ก็สุดแล้วแต่เขาเลย
ผู้อาวุโสท่านนี้มีแนวคิดแตกต่างจากท่านลุงแต่ดูแล้วก็เพื่อสำนักห้าวเทียนทั้งนั้น
พยักหน้าให้กันกับลุง
ได้งั้นเอาตามนี้
แสดงว่าเป็นคนดีอยู่นะ
ต่อไป
หันหน้าไปหาลุงแล้วพยักหน้าใส่กัน
ยังมีเรื่องเกี่ยวกับถังเฮ่าอีกหนึ่งเรื่องข้าขอให้ผู้อาวุโสทุกท่านเป็นพยาน
ข้าไม่อยากได้ยินข่าวใดๆของคนผู้นี้อีก
มีเพียงข่าวนี้ผู้อาวุโสทุกท่าน ไม่ฟังไม่ได้
เขาคืนกระดูกวิญญาณมาให้แล้ว